เรื่องราวของทางสมาพันธ์สมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ค่ะ คือล่าสุดค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาได้ให้การต้อนรับคณะผู้นำสตรีนักธุรกิจจากญี่ปุ่นที่มาเยือนประเทศไทยค่ะสหพันธ์สมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์หรือสสธวท ภายใต้การนำของคุณหญิงณัฐิกาวัฒนเวคินอังอุบลกุลประธานสสธวทค่ะจัดงานให้การต้อนรับนะคะกลุ่มผู้นำสตรีนักธุรกิจจากโอซาก้าประเทศญี่ปุ่นจำนวน ยี่สิบหก คนที่มาเยือนประเทศไทย โดยมีนางจตุพรลิ้มปิยะศรีสกุลรองประธานสสธวท ดร.นฤดีเคียงสิริประธานประสานงานภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกของสสวท ดร.ลีลาวัลย์ กาญจนจารีนายกสมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทยกรุงเทพและคณะสมาชิกร่วมให้การต้อนรับนะคะซึ่งการจัดงานในครั้งนี้ค่ะเป็นการพบปะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางด้านธุรกิจร่วมกันเพื่อส่งเสริมมิตรภาพและความเข้าใจซึ่งกันและกันในบรรดาสตรีนักธุรกิจของประเทศไทยและญี่ปุ่นและนำไปปรับใช้ให้เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมทั้งระดับประเทศและระดับโลกต่อไปค่ะ